สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ออกัสกับพ่ออยู่ในเกม Roblox ด่านอะไรเนี่ย Find the อะไรเนี่ย Button Roblox นะครับไปกันเลย
เริ่มแล้ว
ไม่เคยเล่นนะเนี่ยเอามาลองดูไปยังไงโอ้ย
พี่ก็จะด่านน้ำแข็ง
ทุกคนดูโอ้โห map สวยเหมือนกันนะครับทุกคนดูล็อบบี้ก็สวยแล้วโอ้โหนู่น ทุกคนดูนู่น ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วพี่กัสอยู่ไหนเนี่ย
พี่จะแบบน้ำแข็ง
แบบน้ำแข็งเข้าไปยังไงอะ โอ้อันนี้เป็นร้านค้านะครับทุกคนไปเลย ร้านค้านะครับทุกคน อันนี้เก็บเหรียญได้นะเนี่ยเก็บเหรียญมาซื้อไอเทมได้นะครับ น่าจะสนุกอยู่ มาเข้ามา ด่านน้ำแข็งเหรอ
ทำไมได้อ่ะ
เล่นเอาไปไหนล่ะ ไม่ ยังไงล่ะเนี่ย
พ่อชวนพี่กันเล่นด่านอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยมันมี3ด่านใช่ไหม มันมีโหมดรายวันโหมดคลาสสิก ด่านน้ำแข็งเลยพี่กัสจะด่านน้ำแข็งเลยเอาลองดูซิ ไปด่านน้ำแข็งกับพี่กัสนะครับ มาแล้วครับมาแล้วทุกคนด่านน้ำแข็งเอาไหนล่ะ เอานี่ไง พี่กัสอยู่ไหนนี่ไงเจอพี่กัสแล้วนะครับ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลยพี่กัสลองไปหาดูก่อนเขาบอกว่า อันนี้ห้องพัก ไป วิ่งไปเลย
พ่อมันก็เจอปุ่มปริศนา
ไหน เอามีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน กดได้ไหมเอ่ย
กดแล้วก็ผ่าน
กดแล้วก็ผ่านเอ้า เข้ามาด่าน2แล้วนะครับทุกคนไป โอ้ยก็สวยเหมือนกันนะครับนี่
ตีเจอปุ่มแล้ว
อ๋อเราค้นหาปุ่มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนด่านนี้โอเค
เนี่ย
พี่กัสกับพ่อหาบ้างสิ ปุ่มอยู่ไหนปุ่มหาปุ่มใช่ไหมไม่น่าจะยาก เอาเฮ้ยติดโซ่ กระโดด ได้10เหรียญแล้วนะครับทุกคนเก็บเหรียญ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
นี่ข้างบนข้างบน ตรงนี้
โอ้ย ปุ่มแอบอยู่ข้างบนอ้าวคนนี้รู้ได้ไงวะเนี่ยมาทีหลังเนี่ย หรือว่าเขาเคยเล่นมาก่อนแล้วนะครับทุกคน ได้15เหรียญแล้วนะครับเหรียญเก็บไปซื้อไอเทมได้นะเนี่ย อ๋อโอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน การที่จะหาปุ่มเล็กๆในดินแดนอันกว้างใหญ่อย่างนี้ แอบซ่อนอยู่ตรงไหน
ด่านที่สี่อะ
อือฮึเพราะมันต้องอยู่บนต้นไม้ป่ะพี่ครับ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แต่มันขึ้นต้นไม้ไม่ได้สิทุกคนแล้วทำไมภาพพ่อเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปบนต้นไม้สิ ใครจะเอาปุ่มไปซ่อนในบนต้นไม้โอ้ยหัวติดทุกคนโอ้ย ไม่ได้ ต้องหาช้าๆนะครับทุกคน ต้องอยู่แถวนี้แหละนะ ในดงต้นไม้นี่แหละนะ หรืออยู่ตามขอบ โอ้เกมนี้ต้องใช้ สอตอนะครับนี่ไงพี่กัสอยู่นี่ นี่ข้างหลังพ่อ
รู้
ถึงต้องใช้สายตามันไม่ได้อยู่ต้นไม้ทุกคนมันแอบอยู่ ต่อไปครับ
มันจะอยู่แอบมันจะแอบอยู่
โซ่นี้มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมปึ๊บ นี่ไงพี่กัสอยู่บนนี้
ดู
ขึ้นโซ่มา
ตัวก่อน
เดี๋ยวรอพี่กัสก่อนนะครับ จึ๊บมาแล้วนี่ไงสีม่วง ปุ่มนี้สีม่วง เอ้า
มหาสมุทร
อะไรพ่อไม่ไปล่ะพี่กัสออกมาแล้วครับทุกคน ไปต่อครับอุ้ยอันนี้ก็สวยเป็นมหาสมุทรโอ้โหแต่ว่า จะยากไหมเนี่ยในการหาปุ่มเนี่ย ปุ่มอยู่ไหนยูฮูปุ่มอยู่ไหนอยู่หลังเต่าหรือเปล่าไม่มีนะครับทุกคนไม่ได้อยู่ที่เต่านะ
แต่บ้านแบบ
อ๋อนี่เจอแล้วพี่กัสอุ้ย <laughs> อยู่บนลูกตุ้งที่เป็นโซ่เนี่ยกับดักระเบิดสีแดงเห็นไหม โอ้โหกดก่อนพ่อเลยวะเฮ้ย เอากดให้ไปอ่ะทุกคน เอากดอะไรเนี่ย มาแล้วครับพ่อโหลดช้านี่เอง อันนี้ก็พี่กัสก็หาอยู่นะครับทุกคนนี่ไงพอเห็นแล้วพี่กัส อยู่บนพื้นนี่ไงอ๋อไม่ใช่อันนี้มัน ปลาดาว นี่พี่กัสตรงโซ่นี่ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นี่ทุกคน อุ้ยแล้วมันเหมือนปุ่มไปหมดเลยอ่ะอันนี้ อ๋อเจอแล้วเย้อยู่ตรงเสานี่ไงพี่กัส เอาเฮ้ยไปก่อนอีกแล้ว กัสอยู่ไหนล่ะ เรามา ห้องที่8แล้วนะครับทุกคน ห้องที่8ลึกลับซับซ้อนกว่าเดิมอีก นี่มันปลาหมึกไลเคนหรือเปล่านี่ที่มันโอ้ มีแมงกะพรุนด้วยนะครับทุกคนมีเตา
แบบก็ใหญ่นะ
ใช่อันนี้ใช่ห้องนี้มันห้องใหญ่เหรอพี่กัส
เฮ้ยเจอแล้ว
ตรงไหน
นี่
ไหนอะไรพี่กัสอยู่ไหนล่ะพ่อ
ลอก
พี่กัสอยู่ตรงไหนพ่อยังไม่เห็นพี่กัสเลยเอาทุกคนพี่กัสไปแล้วอะ แต่พ่อยังไม่เจอ
เจอแล้ว ไอ้พ่อก็เจอเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เจอ
โอ้ย ตาซื่อ
เสื้อตรงไหนวะ พี่กัส ตรงซอกตรงไหนโอ้นวล
เขียนเนี้ย
เห็นแล้วโอเคเฮ้ยคนนั้นตามเรามาแล้วพี่กัสคนที่ใส่เสื้อลายสก๊อตอะ มา โอ้ยก็ตาดีจริงๆเว้ยพ่อตาไม่ดีเลยวะมองไม่เห็นเลยวะ พ่อมองเห็นแต่ไอ้จุดๆเนี่ยนึกว่าใช่มันก็ไม่ใช่ทุกคน หลอก เจ อยู่กับเต่าหรือเปล่า
พี่ก็ลองตามเพื่อนคนนี้ไปดู
อยู่กับเต่าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ได้อยู่กับเต่านะครับทุกคน เฮ้ยมันต้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะพ่อได้ สัมผัสได้ว่าปุ่มมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละอุ้ย เฮ้ย ไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะ นี่ฉันปีนขึ้นมาบนบันไดแล้วก็ไม่เจอนะ ไม่น่าจะอยู่ตรงที่มันยากนะ
พี่ก็ว่ามันอยู่ตรงหนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึกเหรอ เอาละครับทุกคนหาช่วยกัน3คนยังไม่เจอเลยนะครับ
ใครคือสบาย
ปุ่มนี้ถือว่ายากนะเนี่ยทุกคน
อ้าว
เพื่อนไปแล้วเหรอ เพื่อนก็ยังไม่ไปนะครับเปิดเป็นหมวดบุคคลที่3ได้ไหมจะง่ายกว่าไหมเปิดเป็นหมวดบุคคลที่1ดีกว่านะครับทุกคน แบบนี้ง่ายกว่าเลยนี่ อยู่ในหีบหรือเปล่าเปิดหีบหน่อยสิ หีบเปิดไม่ได้นะครับ
ไปดูอยู่
ตรงแจกันหรือเปล่าไม่มี เต่าค่อยๆหาที่นั่นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มันจะเอาปุ่มฉันไปซ่อนไว้ตรงไหนอ่ะ ตรงเสาหรือเปล่า เสาไม่มีนะครับทุกคน
มันอยู่ตามผนังหรือเปล่า
เนี่ยพ่อมองอยู่ตรงผนังไม่เจอ ตรงเต่าแล้วอ่ะรูปเต่าหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนไปไหนอะ
เพื่อนไปแล้วเหรอ เอาทุกคนเพื่อนไปแล้วนะครับเอา ทิ้งเรา2คนไว้ โอ้เพื่อนไม่ยอมบอกเหรอ โอ้นี่ไงพี่กัดนี่ไงเจอแล้วนี่ เงยขึ้นไป ข้างหน้าพ่อ ตรงโซ่ตรงดาวเห็นดาวไหม เห็นดาวข้างบนเพดานไหม ใช่แล้วโอ้ไปก่อนพ่อเลยนะ
นี่แหละ
<laughs> มา เอานายเราตามนายมาแล้วนะ
แต่ว่าเราต้องมองตามผนังนะ
มาครับ เอาแล้วครับทุกคน มาตัวนี้ก็
ด่านที่10
ด่านที่10นะครับตอนนี้เราได้เงิน45 บาทแล้ว ด่านที่10ก็ยากเหมือนกันนะครับทุกคน โอ้พี่กัดก็วิ่งวุ่นเลยนะครับเพื่อจะหาปุ่มให้ได้เพราะว่าต้องอยู่แถวบันไดนะ
เพราะมันมีคาคิตัวใหญ่มาก
ไหน
นี่ไง
โอ้ใช่ยิงด้วย อย่างนี้ก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมานะพอจะย่างกินเลยโอ้ยทุกคนแมงกะพรุนก็เยอะนะนี่ กระพุนแดงกระพุนเขียวโอ้โห มาหาปุ่มกันทุกคน โอ้ยปลาวิ่งกันมั่วเลยนะ ดูซิว่าวันนี้พ่อกับพี่กัสจะไปไกลขนาดไหนนะครับในการหาปุ่ม ที่มัน
เพื่อนบอกว่าอยู่ตรงนี้นี่ไง
ไหนพี่กัสไหน
จริงด้วย
พี่กัสอยู่ไหนล่ะ ตรงไหนพี่กัสพ่อยังมองไม่เห็นเลย
นี่
นี่ตรงไหนวะ เอาพี่กัสอ๋ออยู่ตรงนี้ครับอยู่ใต้นี้อยู่ใต้นี้ครับนี่ครับ โอ้หายากเหมือนกันนะครับ ทุกคนแต่ว่าสนุกนะครับ ทุกคน ด่านนี้ถือว่าโอเคเลย โอ้นี่มาถึงห้องสมุดนะครับ ปึ๊บ
โอ้ผ่านแล้ว
ตายไหมเนี่ยไม่ตายใช่ไหม โอ้นี่ไงเจอแล้วทุกคน พี่กัสมา พี่กัสอยู่ไหน
ผ่านแล้ว
โอ้ ไอเราก็อุตส่าห์รอ เฮ้ยเดี๋ยวเธอฉันหาเจอฉันจะไม่บอกใครเลยนะเนี่ยด่านนี้คอยดูเถอะ
ไปสถานนี้มั่ง
พี่กัสเลยไปไกลแล้วเหรอเนี่ย เจอแล้วนี่เพื่อนนี่ตรงเสานี่เพื่อนนี่เพื่อน เฮ้ยนาย ตรงนี้ นาย ตรงเสานี่มา เพื่อน เพื่อน เอาเพื่อนอยู่ตรงนี้ มาไหมเนี่ยโอ้ไม่มาเราไปก่อนนะเพื่อน อยู่ตรงเสานี้เพื่อนอ๋อทุกคนเพื่อนไม่ยอมมานะครับ
เจอแล้ว
โอ้ออกจากทะเลมาแล้วก็เจอนี่นะครับผมอัศวิน ตอนนี้หลงทางกันไปทั่วแล้วนะครับ
พ่ออยู่ไหน
ทั้งพี่ออกัสทั้งเพื่อน หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
พ่ออยู่ไหน
ทุกคน พ่ออยู่ห้องอัศวินไง นี่
อัศวินอะไรไม่มี
เอ้าทำไมพี่กัสออกไปตรงนู้นได้อ่ะ เอามั่วกันไปใหญ่แล้วครับตอนนี้พ่อกับพี่กัสหลงกันแล้วนะครับทุกคน นี่ตรงนี้เพื่อนโอเคครับ ห้องที่14นะครับ แล้วพี่กัสไปเล่นด่านไหนเนี่ย
ขนาด
อะไรเนี่ย โอ้พี่กัสออกไปไหนก็แล้วก็ไม่รู้นะครับทุกคน พอถึงห้องที่14แล้วนะครับ ถ้างั้นพ่อคงต้องพอแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาเล่นกันนะครับสนุกมากเกมนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะมีเกมที่มันสนุกขนาดนี้เลยหาปุ่ม นี่นะครับ หาปุ่มย้ายห้องไปเรื่อยๆนะครับ ปุ่มก็จะแอบซ่อนอยู่ตาม มุมต่างๆของห้องนะครับทุกคน แล้วก็
ป้าพ่อมาสอนเพื่อนๆเล่นเหรอ
แมปก็ค่อนข้างสวยด้วยนะครับทุกคน ถ้างั้นคลิปนี้พ่อต้องแค่นี้ก่อนนะครับพ่อกับพี่กัสแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะลงคลิปใหม่ให้ดูนะครับยังไม่รู้เลยว่าสุดแมปเป็นยังไงนะไม่ได้ไปสุดแมปสักทีเลย เวลามันยาวนานเกินอ่ะ10 นาทีแล้ว ทีนี้นะครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ พ่อ
ครับลูก